สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตเหรียญ kub coin นะครับเหรียญ Bitkub นะครับ ก็หลายคนมองว่าจะขึ้นไปที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ทีนี้ผมลองมาดูกราฟใหม่นะครับ กราฟเมื่อวานไม่เอาแล้วนะครับ กราฟที่ผมเพิ่งลงไปนะครับ ก็ล่าสุดมันก็ลงมาแถวแนวแนวรับที่ผมวางไว้นะครับ ก็เรา มันจะวิ่งมาอยู่แถว สี่ร้อย เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดขึ้นไป หกร้อย เออ สี่ร้อยหกสิบเก้า ไม่ได้นะครับ ไปยืนเหนือตรงนี้ไม่ได้ทำไมนะครับ ก็มาดูกราฟ day กันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กราฟ day แล้วนะครับสำหรับเหรียญ kub อาจจะไม่มองกราฟ สี่ชั่วโมงนะครับ ก็ล่าสุดนะครับ ก็คืออ่าตอนนี้นะครับ มีการลงมายังไม่สุดที่ สี่ร้อย นะครับ ทีแรกผมมองว่า สี่ร้อยเก้า นะครับ ตอนนี้อาจจะมีสิทธิ์ที่จะลงมาเก็บแถว สี่ร้อย นะครับโซน สี่ร้อย ถือว่าเป็นโซนแข็งนะครับ เพราะมีฟิบโบใหญ่อยู่นะครับ แถว สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ประมาณ สามร้อยเก้าสิบหก สามร้อยเก้าสิบเจ็ด โซนนี้ถ้าไม่หลุดลงต่ำกว่า สามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ จะไม่ลงไป สามร้อยแปดสิบ หรือ สามร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เพราะว่าอ่าตอนนี้ยังยังเป็นขาขึ้นของ kub อยู่นะครับกำลังกลับตัวขึ้นด้วยนะครับ และทีนี้คือถ้าโซนนี้ไม่หลุดนะครับ ราคาต่ำสุดของเหรียญ kub ที่อ่าจะพอดูแนวได้ก็คือ สี่ร้อยหนึ่ง ประมาณ สี่ร้อยสอง เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็เป้าที่สองก็จะเป็นอ่าแถวแถว สี่ร้อยยี่สิบ ถึงเนี่ยแถวแถว สี่ร้อยยี่สิบ จนถึง สี่ร้อยสาม สามสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป้าที่สองนะครับ ส่วนเก็บยาวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมมันถึงไม่ไป สี่ร้อยแปดสิบ เมื่อเช้าพอดีผมดูในไลน์กลุ่ม เห็นเขาคุยกันมันเด้งมาผมไม่ได้เข้าดูกราฟเนาะก็คิดว่ามันไปถึงสามเอ่อสี่ร้อยแปดสิบ แล้ว แล้วมันมันมันจะลงมารับที่ สี่ร้อยหกสิบห้าเนี่ยผมก็พูดไปก็ที่จริงมันยังไม่ไปไม่ถึงเนาะมันไปถึงแค่ สี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับเมื่อเช้านะแล้วชนเลย ผมก็เลยสงสัยมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ว่าจะมาดูให้มันแน่ใจนะครับ ผมก็มาดูให้แน่ใจละว่าอ่าหลังจากถ้าเหรียญ kub นะครับ ทะลุหกเอ่อสี่ร้อยหกสิบเก้า ได้นะครับ สี่ร้อยแปดสิบ จะไม่ใช่โซนรับแล้วนะครับเออโซนต้านแล้วนะครับ ก็ถ้าทะลุ สี่ร้อยหกสิบเก้า วิ่ง ห้าร้อย เลยนะครับ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นเป้าแรกนะครับ ห้าร้อย ถึง ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ผมมองว่าอันนี้เป็นเป้าอ่าโซนที่เป็นแนวแนวต้านใหญ่ก็คือ ห้าร้อย เนาะก็มองว่าเก็บของลงมาลึกพอสมควรนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมองอย่างนี้เลยถ้าเกิดคืนนี้นะครับ คืนนี้เหรียญ kub ลงมาแถว สี่ร้อย จริงนะครับ ก็มีลุ้นนะครับที่จะไปยืนเหนือประมาณ ห้าร้อยสามสิบ ในการวิ่งขึ้นนะครับ ถ้าถ้าถ้าผ่าน สี่ร้อยเจ็ดสิบ ได้นะครับ ก็มีลุ้นขึ้นไปยืนเหนือ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ หลังจากนั้นนี่ก็อาจจะมีการวิ่งยาวไปที่ ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ก็จะเป็นขาขึ้นนะครับ มาลุ้นไอ้ เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับมันช้านิดนึงนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร นี่นะครับ เอ็ม เอ ตัดลงนะครับ เอ็ม เอ ห้าทับยี่สิบ นะครับตัดลงมานะครับเดี๋ยวรอกลับตัวขึ้นแค่นั้นนะไม่มีอะไรนะครับ สำหรับคนที่เก็บของนะครับกลัวดอยอะไรนี่ไม่ต้องขายทิ้งนะครับรอแป๊บเดียวเองผมบอกเลยเหรียญครับรอแป๊บเดียวตั้งแต่มันเกิดขึ้นมามันก็ไม่กี่วันเองนะครับเนี่ย ตั้งแต่มันลงมาตั้งแต่วันอ่าก่อนก่อนปีใหม่นะครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับ อันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่เก้านะครับเก้าวันเองนะครับกลับตัวขึ้นมาเกือบเท่าเดิมแล้วมันมีเหรียญไหนที่มันกลับตัวไวอย่างนี้นะ ก็ ดูดีนะครับสำหรับเหรียญครับผมก็มองว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีทะลุนะครับห้าร้อยนะครับ ต้องรอมันเก็บของดีๆก่อนนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าโซนแนวรับใหญ่เอาอยู่ไหมนะครับที่สี่ร้อยนะครับ ถ้าโซนแนวรับเอาไม่อยู่นะครับเดี๋ยวกราฟนี้พังหมดแน่แน่นอนนะครับต้องต้องมาทำใหม่นะแต่มองว่าสี่ร้อยเอาอยู่นะครับแล้วทีนี้จะมีการกลับขึ้นไปเทสสี่ร้อยหกสิบเก้าเหมือนเดิมนะครับต้องผ่านตรงนี้ ผมว่าน่าจะผ่านนะครับดูจากอ่า เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ จะกลับตัวนะครับ น่าจะผ่านน่าจะผ่าน น่าจะผ่านได้รอบนี้แหละครับเพราะว่า หลังจากสี่ชั่วโมงนะครับดู นี่นะครับ ชนนะครับ สี่ชั่วโมงชนหนึ่งแท่งสองแท่งยังไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับปล่อยให้เขาลงมาเก็บของก่อนนะครับแถวสี่ สี่ร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววิ่งขึ้นนะครับ อ่าผมมองอย่างนี้นะครับ ถ้าสี่ชั่วโมงนะครับแต่ตอนนี้สี่ชั่วโมงมันดูมันดูจะยากไปละผมขอดูเป็นกราฟ day กราฟใหญ่เลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับเหรียญครับ เป้าหมายใหญ่ๆนะครับ เป้าหมายใหญ่ถ้าหาก ขึ้นไปยืนเหนือห้าร้อยสามสิบได้นะครับ ยืนเหนือห้าร้อยสามสิบได้อ่า เดี๋ยวนะ ถ้ายืนเหนือห้าร้อยสามสิบได้นะครับเป้าใหญ่นะครับ เป้าใหญ่ของฟิโบแรก โอ้ย แปดร้อยครับเห็นที่แปดร้อยอย่างเดียวครับ นี่เป็นเป้าแรกก็เหมือนกับที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะ ถ้าเป็นเป้าที่ถือกันมายาวๆเป้าใหญ่ๆเป้าแรกก็คือ แปดร้อยเหมือนเดิมนะครับเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ มันเห็นกันอยู่อยู่โดดๆนะครับเพราะว่า อ่ากำลังเป็นขาขึ้นด้วยนะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีข่าวอะไรมาก็ได้นะครับ ใจเย็นนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเก็บของกันนะครับก็ใครได้ราคาไหนก็พูดคุยกันได้นะครับก็ในไลน์กลุ่มหรือใต้คลิป อ่าใต้คลิปนะครับคอมเมนต์ผมก็จะเข้าไปตอบนะครับก็ ใครที่เก็บของก็รอนะครับรอให้เป็นเหรียญนี้รอเป็นก็ก็ไม่ขาดทุนนะครับ ถ้าใครรอไม่เป็นตัดขายก่อนก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าผม ให้คำแนะนำว่า รอดีกว่านะครับไม่กี่วันเองนะครับสำหรับเหรียญครับเจ้าของเหรียญเขาก็ได้บอกไว้แล้วนะครับก่อนที่จะขึ้นไปทำไฮจุดสูงสุดแรกๆผมจำคำพูดเขาได้เลยนะครับว่าถ้าเราไม่ขายเราก็ไม่ขาดทุนนะครับ ก็ไม่ไม่ตกเป็นเครื่องมือนะครับ ก็คิดว่าเขาพูดแล้วก็พารวยก็ตามเขาไปนะครับสุดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะเดี๋ยวมันยังไม่ถึงเวลาลงใหญ่นะครับผมออกมาเตือนแน่นอนครับถ้ามีสัญญาณที่จะขายแบบใหญ่ๆนะครับ อืม ก็มองไว้อ่ะก็ถ้าถ้ารอบนี้ขึ้นไปทำไฮใหม่ก็แปดร้อยครับลุกลุกหนีได้แล้ว แล้วเดี๋ยวรอรอมันย่อลงมาแรงๆเราค่อยรับใหม่ก็ได้เราไม่ต้องเก็บยาวขนาดนั้นก็ได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการกำไรในระยะที่แบบเป้าใหญ่ๆนะครับก็ลองลองดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ดูแค่ไม่กี่โซนแล้วนะครับก็ เก็บของแล้วไปไปเฝ้าดูแถว สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับเนี่ยถ้ายืนยืนเหนือ สี่ร้อยหกสิบเก้า ได้นะครับแล้วไปอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ มันมันจะไม่ลงนะมันจะไปพัก มันจะไปพักนี่คือมันยืนต่อได้นะครับอ่าคือมันยืนต่อได้อาการนี้มันจะเป็นการยืนต่อและที่ไปต่อนะครับ ยืนสักพักหนึ่งแล้วไปต่อมันจะไม่มันจะไม่มีคำว่าไปชน สี่ร้อยแปดสิบ นะ ถ้ามองดูจากอ่าแนวแนวแนวต้านตรง สี่ร้อยหกสิบเก้า นี่นะครับก็เดี๋ยวดูตามคำแนะนำนะครับ อาจจะไม่มาตามที่ผมพูดนะครับก็ลองลองดูนะครับก็เป็นการคาดการณ์ส่วนตัวนะครับที่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ ครับน่าจะเป็นขาขึ้นอยู่นะครับยังไม่ลงนะครับ ก็ขึ้นแรงเหมือนกันนะครับ สำหรับเหรียญครับ เดี๋ยวยังไงเจอกับผมคลิปหน้านะครับเหรียญครับนะครับผมจะมาอัปเดตให้นะครับใครอยากพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญครับนะครับ มีลิงก์กลุ่มนะครับกลุ่มไลน์ในในในใต้โพสต์นะครับ กดเข้ามาเลยนะครับก็ทักทายกันได้ทุกวันนะครับก็มีอะไรก็ติดตามช่องช่องผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณครับ